สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมประจำคืนวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ก็ใกล้ที่จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้ครับเรามีศึกฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับระหว่างโอลิมเปียกอสเจอกับทางฝั่งของฟิออเรนติน่านะครับ โอลิมเปียกอสผมมาจากกรีซนะครับ ส่วนทางฝั่งของฟิออเรนติน่าเนี่ยมาจากอิตาลีนะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแรกของทั้งสองทีมในการเจอกันในรายการนี้นะครับฟิออเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าชิงมา สองครั้งแล้วนะครับ ส่วนโอลิมเปียกอสเนี่ยก็ปีนี้ทำผลงานได้ดีมากครับ หลังจากที่เกมล่าสุดครับ พวกเขาชนะแอสตันวิลล่าไปได้สองประตูต่อศูนย์ด้วยสกอร์รวมกันสองเกมนะครับ ชนะ ไปที่หกประตูต่อสองนะครับ ฟอร์มก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่จะมาเจอกันในรอบชิงนะครับ โอลิมเปียกอสเนี่ยบุกไปเสมอกับพานาธิไนกอสมาได้ที่ สองสอง นะครับก่อนหน้านี้ชนะ เอเธนมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปดูก็ได้นะครับ เพราะว่า อ่ามันเป็นสนามกลางนะครับสนามบอลคู่นี้ไม่ได้เล่นกันที่บ้านไทยนะครับ แล้วก็ช่วงอ่าห้าเกมหลังนะครับ ของโอลิมเปียกอส ผมว่ามันมันโหดมากนะครับ ฟอร์มโคตรดีเลยครับ แล้วก็โอ้โหเกมที่เจอแอสตันวิลล่าครับ เป็นการหักปากกาเซียนแบบ หักดิบเลยนะครับ แล้วก็ฟอร์มก็เล่นได้ดีมากครับ แนวรุกนี่สุดยอดครับ แนวรับก็ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนทางฝั่งของฟิออเรนติน่าครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปชนะไกอารี่มาได้สองประตูต่อสาม แล้วก็มีก่อนหน้านี้ครับเสมอมานาโปลี สองสอง ชนะเอซีมอนซ่า สองหนึ่ง นะครับ ส่วนเกมล่าสุดเสมอกับคราบุมา หนึ่งหนึ่ง ครับ สกอร์รวมเนี่ยจบอยู่ที่ สี่ต่อสาม นะครับ เจอคราบุสองเกมนะครับ ชนะ สามสอง แล้วก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอ่า แมตช์ต่อไปกันบ้าง อย่างฟิออนเนี่ยพวกเขายังเหลือโปรแกรมอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ ก็คือการเจอกับอตาลันตาในวันที่สอง เดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็เป็นนัดสุดท้ายของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ ส่วนทางฝั่งของ โอลิมเปียกอสนะครับ ก็ไม่มีรายการอะไรแล้วนะครับ รายการนี้เนี่ยเป็นรายการสุดท้ายนะครับ ผมว่าบอลคู่นี้เนี่ย ใน เก้าสิบ นาทีน่าจะสู้กันสนุก แล้วก็น่าจะสู้กันแบบสูสีนะครับและคงต้องไปวัดกันในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะครับ ส่วนในเรื่องของ line up ครับโอลิมเปียกอสครับมาในแผนการเล่นที่ถนัดครับ สี่ สาม สาม ส่วนทางฝั่งของฟิออเรนติน่าครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผมเชื่อว่าบอลคู่นี้นะครับใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยน่าไม่น่ากินกันลงนะครับ อาจจะเสมอกันแล้วก็ต่อเวลาพิเศษนะครับ เพราะบอลรอบชิงชนะเลิศส่วนใหญ่มักจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ รอบชิงยูโรป้าครับอตาลันตาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นครับ ไม่มีใครคิดว่าอตาลันตาจะคว้าแชมป์ครับแต่สุดท้ายก็เป็นอตาลันตาที่คว้าแชมป์ส่วนบอลคู่นี้ครับ ฟิออเนี่ย ถ้าเกิดวัดกันในเรื่องคุณภาพลีกนะครับภาษีเนี่ยฟิออเรนติน่าดูดีกว่า แต่ถ้าวัดกันในเรื่องของฟอร์มครับโอลิมเปียกอสไม่เป็นรองนะครับ บอลคู่นี้ครับใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยผมให้รองที่โอลิมเปียกอสนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ บอลสูงบอลต่ำแนะนำว่าเป็นบอลต่ำครับ โอเคจัดไปที่โอลิมเปียกอสนะครับส่วนคู่ที่สองครับโบโดกลิมเจอกับซันเนฟยอร์ครับบอลคู่นี้เจอกันในช่วงห้าเกมหลังที่ผ่านมาครับโบโดกลิมชนะห้าเกมรวดครับแล้วก็สกอร์ขาดสองเกมก็คือ สี่หนึ่ง กับ ห้าสอง นะครับ วันนี้เรทเปิดมาให้ทางฝั่งของโบโดกลิมเนี่ยเจ้าบ้านนะครับชนะขาดสามลูกก็ค่อนข้างแพงค่อนข้างหนักเลยนะครับ ฟอร์มล่าสุดของเอ้ยขออภัยผมฟอร์มล่าสุดของโบโดกลิมเนี่ยก็คือชนะออลโล ว่าผมเบอร์แล้วดูผิดนะครับขออภัยด้วยนะครับลิ้นพันนะครับ ฟอร์มการเล่นล่าสุดของโบโดกลิมก็คือเสมอกับออลโลมาที่ สองสอง ครับก่อนหน้านี้แพ้ฮัมคามา หนึ่งศูนย์ นะส่วนฟอร์มในบ้านครับสามเกมหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเก็บ clean sheet ไปสองเสียไปสองประตูยิงไปได้ถึงเจ็ดประตูนะครับ ส่วนทางฝั่งของซันเนฟยอร์ค่อนข้างแย่ครับเกมนอกบ้านห้าเกมหลังที่ผ่านมาไร้ชัยชนะนะครับคือไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับบอลถ้วยนะครับเจอกับ ไอ แอล เนี่ยแพ้มา หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็ บอลลีกสี่เกมหลังครับเสมอกับออสเกแลนด์มา สองสอง ที่เหลือก็แพ้รวดนะครับออเกศูนย์ สองหนึ่ง เอส เค บาน สองหนึ่ง แล้วก็ เฟรดิกสตาร์ทไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ วัดกันในเรื่องของอันดับตารางคะแนนครับโบโดดีกว่านะโบโดเนี่ยแข่งสิบชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งครับยิงยี่สิบสามเสียไปเจ็ดเก็บได้ยี่สิบสามคะแนนนะครับส่วนทางฝั่งของซันเดฟยอสอันดับที่สิบห้านะครับ แข่งเก้าเสมอสอง แข่งเก้าชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหกเกมนะครับยิงได้สิบเอ็ดเสียสิบห้ามีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับ ก็ดูแล้วเป็นรองค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ว่าผมว่าบอลคู่นี้เรทวันนี้เนี่ยไม่น่าจะ ซัดกันถึงสี่ลูกนะครับผมว่าบอลคู่นี้คงจบประมาณสักสามลูกนะครับ ก็ให้อยู่ประมาณนี้ ส่วนในเรื่องแฮนดิแคปผมมองไปที่บอลรองนะผมว่าวันนี้บอลรองน่าจะทำได้ให้อยู่รองไปที่ซันเดฟยอนละกันนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของโบกลิมนะครับแต่เชื่อว่า โบโดในช่วงหลังฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับก็ยังมองว่าบอลคู่นี้ โอกาสจบไม่ขาดค่อนข้างสูงจัดไปที่ซันเดฟยอนนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอโทษขออภัยด้วยกับการอาผิดพลาดในการวิเคราะห์นะครับเพราะ บางทีเนี่ยพอพูดไปนานๆลิ้นก็พันนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี มารับทัศนฟุตบอลเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถแอดมาเลยที่ แอท ดี อี พี เจ็ดแปดเจ็ด หรือ เดฟ เจ็ดแปดเจ็ด นั่นเองนะครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราเรามีทัศนฟุตบอลให้นะครับแอดมาได้เลยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยครับแล้วเจอกันในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะผมสวัสดีครับ